Exercise แรกเนาะของการใช้งานของ recursion นะครับ Exercise ที่ หนึ่ง เป็น calculating factorial factorial function ก็คือสมมติห้า fact ห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งได้ผลลัพธ์ แต่ว่าในการเขียนของตัว recursion นะครับ จะมีก่อนจะเป็น recursion เราสามารถเขียนเป็น iteration ได้ iteration คือการเขียนแบบวนลูปปกติที่เราเคยเขียนกัน อาจารย์ลองเปรียบเทียบเนาะแบบการทดลองแรกก่อนนะครับ ลองทดลองรันเลยนะครับ อาจารย์ทำการทดลองรันครับ ผลลัพธ์ที่รันเนี่ยเราสังเกตเห็นว่าในการเขียนภาษา Python เนาะคำสั่งที่ใช้ในการรับข้อมูลจากคีย์บอร์ด คือคำสั่งที่ชื่อว่า input input เป็นคำสั่งที่รับข้อมูลจากคีย์บอร์ด สิ่งสำคัญถัดมาที่คู่กันคือบรรทัดนี้ครับ ตัวแปรที่อาจารย์ดึงมารับเนี่ยอาจารย์ตั้งชื่อเป็น input หนึ่ง ตัวเนี้ยเป็นการใส่เพื่อเป็นการ conversion convert ให้รู้ว่าสิ่งที่จะกำลังจะใส่ต่อไปเนี่ยเป็นชนิดจำนวนเต็มที่เราเรียกว่า integer ดังนั้นถ้าเราต้องการเก็บข้อมูลรูปแบบ integer อย่าลืมใส่ตรงนี้ว่า int ตามด้วยวงเล็บแล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปรที่เรารับค่าข้อมูลจากคีย์บอร์ดเข้ามา อาจารย์ใส่เป็นเลข ห้า และอาจารย์กด enter ครับ ผลลัพธ์ได้ออกมาเป็น ร้อยยี่สิบ ห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งเท่ากับ ร้อยยี่สิบ อันเนี้ยเราเรียก factorial function สิ่งที่เรื่องของการเขียน coding เรามาดูบรรทัดนี้ครับ อันนี้เป็น syntax ของการเขียนภาษา Python นะครับ กรณีที่เราต้องการจะ print แล้วให้ข้อความมาแสดงอยู่กับตัวแปรที่เป็น variable หรือมาอยู่กับฟังก์ชันที่เราต้องไป call เราจะใช้ตัวอักษรที่ชื่อตัว f ที่เราชอบ f ก่อนเนาะ syntax และก็ double quote ตามด้วยข้อความที่เราต้องการจัดแสดง หลังจากนั้นคือปีกกาเปิดปีกกาปิดภายในคือชื่อตัวแปร หรือว่าตัวฟังก์ชันที่เราต้องการ call ให้ทำงาน และตรงนั้นก็จะมีการ return ค่าขึ้นมาแสดงผลเนาะ ก็เลยแสดงผลของบรรทัดเนี่ยครับ บรรทัดเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้เนาะของการ call ฟังก์ชันที่อาจารย์ตั้งไว้คือ factorial underscore for underscore loop นะครับ ก็จะ return ค่าขึ้นมาแล้วก็ได้ผลออกมาเป็น ร้อยยี่สิบ ก็เลยแสดงคำว่า the result is colon ร้อยยี่สิบ มองภาพนะ บรรทัดนี้ใช้กันเยอะนะครับ ของบรรทัดที่ สิบหก เนาะ เวลาเราต้องการแสดงค่าตัวของตัวอักษรข้อความมาต่อกับตัวที่เป็นตัวแปรหรือตัวฟังก์ชัน แล้วก็เชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โอเค มาดูการทำงานของบรรทัดนี้ครับ อาจารย์ใส่ n นะครับ เท่ากับห้าเนาะ พารามิเตอร์เก็บที่ factorial for loop n คือ ห้า อาจารย์ใส่ ห้า เข้าไปเนาะ ห้า เสร็จมาอยู่ที่ if ก่อน เขาประกาศ output แล้ว result เป็น หนึ่ง ห้า มากกว่า หนึ่ง ใช่ไหม ใช่ ดังนั้นมาตรงนี้ครับ i in range ก็คือ i จะ start ตามจำนวนรอบ โดยเริ่มต้นที่ หนึ่ง แล้วไปจบที่ n บวกหนึ่ง ไปจบที่ n บวกหนึ่งนะผลลัพธ์ที่ได้มันก็คือการเอาเลขที่เราเข้ามาครับ คูณคูณไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สุดท้ายมันจะได้ผลออกมาเป็น factorial ที่เป็น ร้อยยี่สิบ ในการทำแต่เนี้ยเป็นลักษณะของการทำแบบ for loop ปกติคำถาม big O อะไรครับอ่ะคำตอบคือ big O n รันตามจำนวนรอบ เราสังเกตเห็นว่าอาจารย์เขียนอันเนี้ย n บวกหนึ่งเพราะว่า default ปกติอะครับ มันจะเป็น มันเรียกนะ มันคือตัว i อะมัน start เริ่มต้นที่ศูนย์ที่ให้เขาให้ start ที่หนึ่งแทน และตัว n ก็คือจำนวนครั้งที่เข้ามา index มันบวกหนึ่งเพราะว่าเรา start เริ่มต้นที่หนึ่งไงเพื่อจะให้มันตกกันได้ประมาณ ร้อยยี่สิบ พอดีที่เป็นห้า fac ได้นะครับ พูดง่ายๆเนาะลักษณะของการทำอย่างเงี้ยก็คือการใช้ตัว for loop เข้ามาช่วยในการสร้างตัว factorial นะครับ factorial function เราดูตัวอย่างเนาะอาจารย์ลอง test ประสิทธิภาพก่อน อาจารย์กด run ตรงนี้นะครับ อาจารย์เขียนเป็น percent time is factorial underscore for underscore loop แล้วก็ใส่เข้ามา ห้า ใช้พลังในการรันไปประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า nanosec บวกลบ สี่จุดสามหก nanosec ต่อ loop เนาะ